นี่สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน
อย่าไปจิ้มไว้ไสวะ
สวัสดีน้องต่อสวัสดีน้องมานะ
สวัสดี
ป๊าดคือมาใส่เสื้อคือมาใส่เสื้อเหลืองแต่มื้อนี้ธีมเหลืองธีมเหลือง
เปิดแฟลชให้ใส่ก่อน ผิวพรรณจั่งดูสดใส สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เลิกงานเลิกใจแล้วพี่น้องสิพากันไปหาช่วยข้าวช่วยน้ำ
ป่าเฮือนเป็นตอพวกจอ
มานั่งกอจอคือแท้
ผู้ไกลลองได้ไป
ฮะ
เพลงนี่
มันจำบ่ได้ร้องจั่งใดก็จำบ่ได้
เขาทบทวนความหลัง
ครูใจครูไก่เลาบ่จำบ่ได้ดอกเลาบ่ได้หนังสือ
ฝาเรือนแป้นต่อ ปวกเจาะผุลงซุปี หลังคามุงสังกะสี ยามฝนตกมามีแต่หม้องรั่ว
เพลงนี่นะผู้ไกล
ภาพความผิดหวัง
หมดหวัง
หมดหมดหมด
ภาพนี่ล่ะ ตอนนั้นก็ก็ร้องบักหล้าก็ร้องแบบนี้คือกันเดะตอนนั้นแรกแรกอะ ภาพความหมดหวังของคนรอบข้างหลอนอยู่ในห
โอ้ยัปวดหัวบ่
ว ฮะ
ปวดหัวบ่
ปวดหัวพร้อมอะเนาะมันหลอนอยู่ในหัว โอ๊ยบ่ร้องดอกย้านวิวลดลง สิ cover อยู่
คอมเนี่ย
สิบอกแม็กนนลิน cover อยู่
เฮ็ดให้แสงก็ได้นะ cover นะบ่เฮ็ดเป็นมิวสิกเพลงก็ได้ดิเออ
เอาคือไปหาโดนแท้
ย้านบ่พ้ออยู่ สาวลำดวนลืมอั่นบอดี้พี่น้องเอ้ย ลูกสาวข้อยลืมบอดี้
มันไปจิ้มไว้ไส บ่ดีมันบ่เท่าใดดอก
ว่าสิแยกว่าสิแยกออกไปซัก บอดี้มันยังว่าหาได้อยู่เดะแต่ว่าอั่นอันนั้นแล้ว ไปลงไว้จั่งใดอีก เขาก็สิว่าถุงขยะเขาเจ้าก็สิ
เกิดว่านา
ถุงขยะก็สิ
เออ
อั่น
เก็บเหมากิน
ตู
เก็บลงขยะพู้นแหล้ว
เบิดแล้ว
สิว่าแม่นถุงขยะก็ดาย
บ่แม่นสวยเด้
เอ้า มื้อนี้เราคือใส่เป็นเสื้อสีเหลืองไปนำกันเบิดจั่งซี้พี่น้อง
จ้ะ
ข้อยก็เหลืองคือกันเดะ
บ่ บ่ได้เตรียมพร้อมเดะ
เอาสาดมาให้เบิ่งจักหน่อยแหน่
สาดอิหยัง
บ่นี่แหมสาดกล้องพี่แหม
อุ้ยถ่ายบนนี้สาดหาเจ้าของเนี่ยนั่นกล้องนั่น
เพิ่นอยากเข้ากล้อง
เออ นี่ว่าว่าจะให้สาดให้นี่แหมว่าก็ใส่สีเหลืองคือกันแหมนี่แหม
สัตว์ นี่ได้
นี่บ่กลับลง
<laughs>
พ้อบ่
เห็นบ่ลูก เอ้ย
เอ้ย
เจ้าของเอาไปไว้เมี้ยนเทิงรถพอแรงแล้ว
ก็แม่น อืม
แล้วคิดนำอยู่
นายแท้
ตัวละพันพู้นเดะนั่นเสื้อตัวนั้น
แต่เสียนี่กูไห่เด้อ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วเอาไปเอาสวัสดีค่ะสวัสดี
เห็นแล้วบ่ เออ ไป
โบอัน
ไปเร็วเร็วเขาแล้วเบิดแล้วเหลือแต่เราเดะนี่
เอา
เราต้องฟ้าวหาช่วยข้าวช่วยน้ำไป
แม่แม่ลำไยเราถาม โบประเด็นนะ อัน
ผู้หิวก็หิวพู้น
บัดเรากลับมาบ่ทันรถแหม
ผู้เสื้อเหลืองเหลืองเพิ่นน่ะหิวคัก
หิวตี๋น้อยติ
ถ้าเฮามาบ่ทันรถเฮาก็ขึ้นเครื่องตาม
ป๊าด
เอาเงินใส่จับ
เครื่องใด
เอาเงินใส่จับ
ฮะ
อีแต๊กติ
แจ้งนี่ล่ะ
แตง เครื่องอีแตง
พานางอีแต๊กเมียติพี่เอ้ย
ย่างอ้อมนะโอ้ย่างบูตะหนำแต่อันนี้ไรมันเป็นเชื้อโรค
เสื้อลูกได้แสงเพราะจะกรุงเทพจะเสื้ออย่างนี้
บอเที่ยประเด็นสายส่งก่อนสิ
ครูเลยคิดนำเธอเด้ครูว่าจั่งใดเขาก็เอาถิ้มขยะแล้ว
คือบอก
หัวก็หนูก็ย่านอยู่ให้กระทงดำครับแน่
เออเออ ได้อยู่
สบู่นี่ไหม
เออ ได้อยู่
สบู่สปอนเซอร์มันนี่ไหมสบู่อันนี้
สบู่คือก็สิเบิดหลายโรงงานอยู่ดอกจั่งสิขาวเนาะ
เห็นแต่อีแสงอะใส่สบู่อิงอ่อนเฉพาะมันขาวปุยลุยอยู่
เออ
เลิศอีหลีเด้อสรุปอีหลี
อิงออนนี่คือขาว
แต่ ทุกมือพวกก็ใส่อยู่
แบบขาวปุยลุ่ยเลยแหละ
ขาวอยู่ไม่ใช่ใส่
แต่เขาแจกมาเนาะ
วันนี้เสนอคำว่าปุยลุ่ย
อุ้ยคืออย่าง
ปุยลุ่ยแปลว่าอะไร
คืออย่าง
พี่น้องปุยลุ่ยแปลว่าหยังภาษาคนอีสานเท่านั้นที่สิรู้
ปุยลุย
ปุยลุ่ยแปลว่าอะไร
หนาคือปุยลุยแท้นอ
วันนี้เสนอคำว่า ปุยลุ่ย
คือขาวคือปุยลุย
ซอยแปลก
กูสวยแท้นอกเลยบอก
ซอยแปะเด้อพี่น้องเด้อ
แปลจังไหนวะ ปุยลุยคือเห็ดปุยลุยคือเห็ดขาวปุยลุยแท้นอน่ะ
ว่านะ ปุยลุ่ยเออ คือเฮ็ดหน้าปุยลุ่ยแท
เอ้ยหนาปุยลุยแท้
้จั่งซี้นะพี่น้อง
หนาขาวหนาปุยลุย
ปุยลุ่ยแปลว่าอะไรเอ้าพี่น้องตอบมาเด้อคอมเมนต์มาเด้อ
ขาว ขาวนวลแม่ผู้ไกลแมันบอก
อืมขาวใสกระจ่าง
อุ้ยอัน
แต่คนไทยยังบ่รู้
อยู่ในนี้มีกูเบิดเลยตรงนี้
แต่พี่ว่ามันดีมั้งหันเดียวในสุด
ฮะท่านยศกับผู้จัดการบ่แม่นไปช่วยอั่น
ดีน้อยแล้ว
ไปช่วยตี๋น้อยบ่
มาบ่ทันเอาเด็ก
อยากกินเลยอยากกินอีกเลย
ไปกินมื้อนี้บ่อิ่มติพี่ กินพอสามคำบ่บ่ส่ำแมวดมนี่ติ
บ่
กินหลาย
กำลังว่าอยู่ขอนแก่นมี มันบ่ทันกำลังสร้างอยู่
วันนี้เราก็จะไปพักระพักแรมกันอยู่ที่
ศรีสะเก
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ษ เราจะไปพักอยู่ที่ไหนก็ติดตามด้วยนะ
แม่นพี่น้อง
ไม่บอก
วันนี้มื้อจ้างก็บ่บอกพี่น้องจั่งใดก็บ่บอกว่ามื้อนี้ว่าเราสิไปพักแรมอยู่ไสจั่งใดก็บ่บอกว่าเราสิไปพักแรมอยู่ศรีสะเกษ
เออ
อืมสิบอกให้หยังว่าอยู่ศรีสะเกษ
เออ
เออจั่งใดก็บ่บอก
รถมันมาออกทางนี้บอกก็ออกทางนี้
ก็ออกมาทางนี้ล่ะพี่เอ้ยเราแฮ่งอยู่สุดท้ายสุด
เข้ามาออกทางนี้
เราแฮ่งนั่งเบาะท้ายสุดเวลาเราขึ้นรถหมู่มันขึ้น
มันเด้ไปเซเว่นบ่ล่ะตึก
พี่มาขึ้นทางพี่มันย่างฟุตบาทพี่ลูกมันจั่งบ่มีน้ำมีหนอง
สนุก
โอ้ยเจ็บคอเดี๋ยว
จะเก็บเงินครั้งหนึ่งในชีวิตอะ
บ่ขอหยังหลายขอสองแสนพอ
ไปนอน
โอ้
บ่เป็นหยังอยากเป็นอันไหนแม่
สองแสนคันใส่อีหลีนี่
ไปนอน คอนโดแม่อยากลองไปนอนคอนโดว่าเป็นแบบไหนคอนโดสูง
โอ๊ย เว้าก็เว้าเด้อบ่ได้ว่าจั่งซั้นซี้ดอก
เสียดายเงิน
คอนโดแม่นให้ซื่อซื่อก็บ่เอา
คอนโดอีหลี
ๆบรรยากาศมันคือกัน
บ่เคยคิดบ่เคยฝันบ่เคยอยากได้ มันมัน
บ่ถ้าอยู่อีสานน่ะโอเคอยู่ถ้าอยู่กรุงเทพมันบ่ปานใด
เวลาเราสิย้ายออกเราสิได้ทุบออกบ่ไปทุบหนีติ
ไม่ใช่
เราก็ต้องขายให้คนอื่น
บ่แม่นได้ไปหนึ่งวันแม่บ่ได้ไปไปดิวเบิดมือเบิดมือเด้
แบบว่านอ แบบว่านอ
โอ๊ยก็เปิดโรงแรมอยู่เทิงอันนั้นโลด
บอบอแบบว่านอ
เซ็นทรัลเวิลด์น่ะ
กูพอดียินเสียงตอบรับเลย
แต่บ่เนาะ
ไปนำรถบ่น่ะ
แอน คลิปเลย
ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยพี่แอนไม่ได้
แสดงว่าสองคนนั้นไปสิเอาเอาเอาของเข้า
เออ
มานะก็หัน
บ้านแม่นบ่
ทั้งสามคนเลยก็ทายเลย
กล้องมาหาพี่แอนไม่ ไม่ใช่
เอา
อยากถ่ายมานะมากแต่มานะไม่มีเวลา
เอา
เอาก็พี่ไม่มีเวลาให้มานะ
ไอ้เวิร์กไอ้รถบัสเตะ
เออ
เบิ่งหลอกเห็นน่ะ
มือนี่ทำมาตะเวนอยู่เดียวเอากับยางอ่อนผ่านเท่ากับทับตามมาบอกกับเพื่อนอยู่
มานะมานะพี่แอนไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งแต่ซ้อมเต้น
เออ
จะหอมปัจจุบันนี้
เออ
เพราะว่างาน
แล้วซ้อนอีกคนนึงมาดู
เวียกหลายอันงานหลายอย่าง
พี่ซ้อนนี่แห้งแล้วเลย
เรียกเยอะมากแล้วก็ไม่มี ไม่
เงียบมีจรีค่ะ
พี่แอนงอนไม่มีคนดูคลิปพี่แอนเลย
ปกติพี่ซ้อนแต่งหน้าเร็วดิ
เออ
เพราะว่าเราบ่ได้แต่งหลายทับทาแต่งนั่นแต่งนี่แล้วก็บ่
เออ
บอกมาถ่ายมานาบ่บัดนี้ไม่อยากถ่ายมานามันบอกมานาว่า
มาถ่ายเฮาดิ อืมบ่อยากถ่ายเฮาสุดเป็น
เออ เพิ่นยังมาหายกันพี่แอนไม่ถ่ายน้องเลย
แม่ เออ
ผู้นั้นดี
แต่คุณว่า มากินข้าวมา
อันนั้นแล้วเลย
เอา
กินข้าว
แล้วเลย
อัน
เอาเลย เอาเลยครับ
อันนั้นแล้วเลย
เมื่อทุกคนเป็นบ่นี่
เอา
เอาดูบน
พักพักกันกินเดี๋ยวพักกันถ่ายอยู่นี่เด้อเดี๋ยวพาไปซื้อแล้วกินแล้วสิพากันมาหาอยู่นี่หาพากันไปก่อนฟ้าวฟ้าวเฮาหาไปก่อนหาไปก่อนเด้อ
โอเคสนุกเลยอ่ะ
บอห่ามไปก่อนแต่ว่าเจ้าของกวดที่มา
เออ
ถ่ายแล้วถ่ายอีก
เอาอันนี้ว่าหกอะไรหนึ่งอัน
ฝาเฮือนเป็นโตร้องจั่งใดจั่งสิเสียงดีเว้ยเหลือใจเสียงเจ้าของเว้ย
อาเฮียนเป็นต่อพวกต่อ
เอาว่าเบิ่งดู ว่าเบิ่งดู ตำรวจสาวเรามาเยี่ยมอะ
โอ้ย
ฝากเงินเป็นต่อดู
ฝาเฮือนเป็นโต
ทำนี่
โอ้ย
แต่เมื่อยแฮะ
เสียง
ขึ้นเดียว
บอบอหนูเมื่อยหนูหนูหนูเจ็บหนูเจ็บคอหนูรู้สึกว่าหนูสิเป็นไข้หนู
บ่โอ้ยแฮงเป็นตาเมื่อยแต่ลาติลูกเอ้ย อ๋อ จิบ จิบ จิบน้ำมะนาวจักหน่อยบ่จ๊ะพี่
โอ้ย
จิบน้ำมะนาวบ่
บอ
น้ำบอกเซเว่น
ไปหายา
ครู่ไก่
ว่า
เพลงที่ที่แสงเป็นนี่ ปกติเขาให้นับ เขาเจ้านับอันให้ให้นับจังหวะ
จังหวะ
เอาบัด
แต่อีแสงลวกน้ำเขาเมีย
ผลบ่ครูงงว่าผลสุดท้ายเป็นหยังบ่เธอคือได้มาเต้นคู่กันเพลงอั่นผัวป๋าก็งามโลด
เอาก็เขาให้คู่กันดูได้เหรอ
บ่คือได้ลงมาข้างล่างซุเที่ยบ่มีอั่นสาวลำดวนเดะ
ผมบอกครูบอกว่าเอารับรับด่วนลงมาเนี่ย
ก็เลยมามันก็เลยมาไฟต์กันสอง
เมียนก็เลยไฟกัน
สองคน
แกก็กันเปะทาเปะอย่างมันกันเน็กเอาเน็กเอาแล้วมาหนามันก็ญาติเมียนอยู่
เออเนกเอา เวลาสวนมานี่เพิ่น
กับบอลเล่นเปะดอก
เวลาเพิ่นสวนเพิ่นร้องเพลงพร้อมบัดนี้
เออ
ร้องเพลง
เลยเนาะเลยเนาะ
ครูไก่
เออ
บ่เป็นอย่างบนหนับดีมันหนับบ่มันหนับบ่ได้
ลงบัดนี้ เดี๋ยวสิได้เดี๋ยวสิไปติวอั่นมานะอีกจักหน่อยอยู่กับสาวลำดวน เพราะว่าเต้นบ่เก็บหลาย เวลาหมุนหมุนระเบิดระเว้อเวลาหมุนต้องหมุนเก็บแขนมื้อนี้เดี๋ยวมื้อนี้เหลียวเลี้ยวขึ้นไปเบิ่งเห็นเลยมือหมุนท่านี้คือกันนี่ต้องต้องสุดแขนนี่เห็นบ่ท่านี้เฮานี่ท่าหลอกหลอนนี่ เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ย
บอนี่เด้สุดสุด
เออ มันต้องเฮ็ดมือคือสุดสุดแขนเดะ
บอบางชุดมันกับบอได้ชุดแค่
เออมันต้องสุดสุดเดะอืมนี่ล่ะพี่น้องมีแต่ความม่วนความซื่นว่าแต่คันว่าแต่เพิ่นได้มาพ้อกัน สาวลำดวนกับน้องมานะว่าแต่ได้มาพ้อกัน
เอาโหลดไป
หาแต่แนวเว้าหาแต่แนว
บอกไปแล้ววะ
เอาเขาไปอีเวนต์
มันคนละคันบ่แม่นรถเรา
เขาไปอีเวนต์
เอาซั้นล่ะพี่น้อง พากันไปหาซวยข้าวซวยน้ำก่อนบัดนี้สิพากัน ไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับพี่น้องครับ
ว่าผู้วันเลี้ยวซ้ายกับสิพ่อเลย
เดี๋ยว
โอ้
คลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ไปแล้วพี่น้อง